ปลาขเาข็งน้อยพี่น้องเป็นยังไง้างนปลาปลเข็งอีกแล้วโอปลเข็งน้อยลายด้อปลาเนสิตาบเลมันแดดนเนาะิดน,น,น,ดนาปลาขอเลย้องจะปลาขอ,อาเหมดเลยนอะร เกือบตายเนาะน้ำมันบกไปบกไปเด้อาวุมาโอ้โอ้ชุดๆๆตะขอน้อยตะคออเน่ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมือสุขุสุขคนมีกัพากันออกมาหน้ากับพี่น้องมาเมื่อนี้กับจิมาใส่เบ็ดปลาแล้กกาจิไปงมปลาคอนเพราะว่าเข่าก็เริ่มซุกแล้วเนาะบางให้กับน้ำเริ่มค่อนตามแจน่ากับิีไ่เบ็ดปลาน้ำแล้กกาจไปงมปลาคอนล้กกาทั้งน,นี้กับกำลังขุดเหงื่อเพราะว่าขอุดเหงื่อขอี้กระเดอนสิไป ใส่เป็นเนื่อปลาเฮาสิไปหาใส่อยู่แถวนั้นใส่ในให้น้าที่น้ำที่น้ำย่งอยู่แล้วก็ใส่ในในหอยในห้องน้ำแล้วก็ให้น้องๆเพิ่นขุดเหยื่อปลาทางด้านนั้นบ็ดกับประมาณเจ็ดแปดสิบหลังลองมาใส่เบิ่งเฮากับหัวมันชิได้เลยบอกว่าตอนนี้กับน้ำมันก็เริ่มค่อนแล้วกับการที่น้ำคอนน่ะมันมีข้อดีก็คือเฮาชิได้งมปลาปลาค่อนไปนน้ำเนาะ ปลาเค็งปลาข้อที่มันคอนตับเจ้าน้าลักกัดไซเบตปลาแม่น้ำหากินรับพี่น้องมาพักทายสบายดีน้องๆกันตัวนี้กำลังหาหาเหยื่อมากับทีมงานจับกบเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องกันสบายดีสบายดีเจ้าสบายดีกำลังหาเหยื่ออยู่ตอนนี้กำลังขุดขี้กระเดื่อนเอาไว้ใส่เป็นเหยื่อปลาจ้า ใช่ให้เบิ่งใกล้ๆบ่เบิ่งใกล้บางบางคนเพิ่นกระบอกโอเคโอเคคือเดือดละกาอันนี้เป็นดวงโอ้คันได้ดวงนี่ปลาคอมากกันะดวงคันได้ดวงตัวใหญ่ๆเนาะเฮาต้องใส่เขียดต่แองกันบ่เขียดแต่แองมันบ่ค่อยมีเฮาบ่มีซะบ่มีเนาะหรือว่าเพิ่นว่าคันบ่มีจะแทกกะใส่เป็นปลาน้อยก็ได้พี่น้องก็ได้คือกันปลาน้อยกะเป็นเหี้ยดีคือกันใส่ปลาเข็ง เห็ดบอลมอสมเลยได้พี่น้องใส่เงียก่อนเอาล้างแรกแข้งมันบ่เอาจะป้ายไปไหนป้ายเฉยเลยใส่คนละภาคด้อใส่ภาคนี้พอนั่นหลังก็ไปใส่ยูมวยน้ำแบ่งกันใส่

เด็กๆไปก่อนเลยพี่น้องขวายิองนี้เขาใส่ในหน้านี้ส่วนหลายมันสิเป็นปลาปลาเข็งเนาะแมนปลาเข็งปลาจิ้กปลาเข็งเขาใส่เบ็ดแล้วสุดหมดแล้วสิไปหางมปลาขอนเออมาขามหลายเนาะ क्या रहे दे ห่อห้วยแล้วทีลงใส่ห่วยพอแล้วไรทำให้น่าคือให้ชุดท้ายที่ใส่แล้วกันชิพ้ากุนลงใส่ทับห่วยเป็แล้วการชิบ้าเบิ่งว์กในห่วยครับในไฮนาตอนด้มันชืได้หลายกว่ากันเนาะการแบ่งเป็นสองทีมให้น้องทีมหนึ่งไปทตงคุนแล้วอันดีโดไปทางนั่นสซลูกุกัตีโนมาทางนี้แล้วการชินัดกันเมื่อเจ๊จูเทีงหน้านอนนี่แหละน้องน้องคอนน้องสาวโบกุไปกับตีโนหรือไปกับดีโดไปทางนั่นแบ่งเป็นสองทีมเลยอาชิมานัดเจออยู่นี่ แต่ว่าในนี้เนี่ยบัวเห็นเขาจะเ้ามาฮอดก่อนอยากจมาถ่ายในนี่พอมาครบกันแล้วก็ทีใส่ไปตามห้องใส่ขึ้นไปเตอร์แล้วก็เดี๋ยวทาน้องมาก,ก่อนเนะาะไปจังลงไปน้ากันยังอยู่บนเย่าอเราโอ้เย็นนะลิสยังไงอยู่ที่เทียงเวลสิใส่ตั๊มห่วยพี่น้องเพราะทางนี้ที่เป็นห่วยใส่รอ,อหรอ่วยขึ้นไปเลยทังห่ดนะสิมิพักพอนก่อนเดี๋ยวทาน้องๆมาจริงไปต่อมาครบทีมเลยเดี๋ยวมาครบทีมนะพี่น้องเตรียมตัวเมื่อยบ่ ใ้ขอเจ้าเมเบ็ดกันายถือเองจะเป็นคนเสียบเอ้ยมไปด้ยเอาเอาลางแรกไปกอนเห็นเนื้อเด้เนมะนี่นี่เดาทางลงเนาะเอาคนละล้างคนละล้างไปล้างหน้ากับล้งัล้างไงพใยชายมาได้แล้วแล้วว่กินอะไก็ nằm cả lái gì đấy, chị ở đội bên ta đây yêu, có lẽ đây bao là, mùng này năm lái. ปลาบ่อนหลายเดียวน้องอันนี้มันเป็นวังแล้วก็มันมีถ้ำเนี้ยมันเป็นมีหางไม้ปลาหน้ายสีหลายเนาะแบบนี้เจ้โอ้ยปลาหลายนี่น้องเลยเดีย๋ดวยวผมหลอกมันเลยหลอกมาเรื่อยๆพี่น้อง

่เมาข,ข oh, นันขันโอ้นี่ตีนตนนีนนะั่าป้าโอ้ตายแล้วพี่น้งองเว้ยตาไนนี่ตายเลน้วหมดล้ไ่ะตายบ่เ,เอาบกอาเลยนะไ่ของมามาที่กขอนมอน้กำลังบกพี่น้องป่าจนสิตายหมดเลยมันแดดน้ำเนาะน่ปขอเ ก like right? ี่รอบจะปักก่อดนะเยอะมาเลยคุณนี้องเกือบตายเนาะน้ำมันบกไปบกไปเด้เอามายใช่ปะยังก่อนไปนอนเลยจะได้ปะยังเพราะว่าเมื่อไทยนาฮะมันมาบกอยู่บบอลเดียวเนาะจ้าถ้าเมื่อไทยนานี่มันมาจุ่มอยู่บบอลเดียวอันนี้มีคนหาก้อนเห็นหอยตีนก่อนคันบ่มีคนหาให้ได้ไรปุ๋ยไป

มันในกระบอกเลยพี่น้องกระปูวันนี้กระปูกระปูกเอาเลยเนาะไปตลอดมันงอต่อมปะล่ะครับโอ้ยตัวนี้หน่อยนะครับอันนก็มีเงี้ก้อนมันตายแดดนะแดดนทำกระบอกนนาะไปไปต่อไปนี่จะขึ้นได้ปะ ปลาเลยเพื่อน,นเอาคนก็แฮมพระแฮมเลยโอ้ยปาลาไหลอยู่บนเจ้าน้ามันไหลกว่าโอ้ยไปครับไปจ้ำไปลงเด็กๆเอาลองมาเด<อ>ินเล่นเก็บข่าวได้ไปปอเล็ใปลาเค็งหน่อยเอาระวังเก็บข่าวเด้อ คนร้ายกว่าป้าได้วันนี้อะได,ได้เนาะไดีลยวะไนี่นนอันนี้นะไร้นาะตบวกุ้งมานพี่น้องได้3สตวัวอะปลาเข็งยัอยู่ย้่งมคอยงด้ปลามันมุดมดู่ เจอยไอีกแล้วโอ้ชงใช้ลูกปลาเนาะด้วระวังจะเขาได้ป่ะมีตะบกุ้งได้ได้สีโตแล้วพี่น้องทันสี่ตมเราเไิ่มมีนกการสีต่อม หมุดน่นหมุดมันอ่ะมันแดดหนำก็บจะพกแน่เลยพี่น้องบางไห้ก็แห้งแล้วโอ้ยน้ำเวลาทำอะได้เลยขึ้นได้พอเลยอย่ไว้แดดพี่น้องกระปูกระปูกะมหมเด็กกระปูเลยกระปูกะไปพ่ออะไรปลามันจึงตายมันจึงเหงาเนาะมันแดดมาแล้วมั้ยกระปูมาใม่พอาะพรพรจะได้เขาสมุนมุนไในกะติดแล่ะเขา ไหนเพื่ได้ยังไงเรียกกระปูมากระปูกามาใส่น้ำกันใเฮ้ยได้ปูพี่น้องถักงามกันแล้วเดี๋ยวสกัดปลาเจ้าได้ยังติโนได้ยังเจ้าได้บ่เจ้าม่ได้เดี๋เหยียบต้นเข่าได้ระวังต้นเข่าเลย

พากันมานำผักพรทาเบิ้งจักสามชีชั่วโมงจีงชัลงไปยามเบ้นมันรู้สิเมียมันจะมันมือเด็กน้องสิเห็นนี่มแล้วไดกเห็นอยู่เห,เ,ยเห็นอยู่เด้นี่คืปอปลาคอนคิดต้มยังเกิ่มอยู่ขี้ต้มยังไรบนท่านล่างพี่น้องมื่อล่างอยู่เ,เ,เพื่อนอน,อนั่นเนาะจะมันยังเปลี่ยนต้มเลยด้วยน้องมีปลาคอปลาเข็งกันละกับปลาลดมีกระปูน้ำเบิกบรรยากาศ เขากำลังเริ่มสีซุกเลยพี่น้องอีกอาทิตย์น้าน่าจะได้เกี่ยวถ่ายจากสองสามชั่วโมงจึงสิลงไปยามเบ็ดตอนนี้ก็พากันพักผ่อนก่อนให้เด็กๆนำหน้าไปก่อนพี่น้องไปเบิ่งล้างแรกเขาใช้ล้างแรกเขา สองไปนำได้บุ้งเถอลืมเห็นบ่ห่อนหลอนบ่เออเย่าน,นกระปูกินดอกนะเนื้อห่อนปลาลูดไปจังเนาะเหยี่ยนปลาลูดเออห่อนบ่มีครับเนื้อหมดเลยไปเลยล่อนเลี่ยม,มครับเลยกูไปเลยเนาะไปเลือกกินแลาวปลา บไปจงเงียบไปเลยถูกไหมะไปลำที่สองไปไปขี่ของยางเด้อได้บ่โอ้ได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 ้ปลาเข่งได้ปลาหน่อยเนาะปลาหากงใหญ่ Con. Ba, yang bê bà yam lê lòng bê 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 โอ้ยเกือบโหลดมันดิ่นเนาะมันเมื่อยมันเมื่อยดิ่นแล้วเมยดิ่นแล้วไปไปลางต่อไปเลยต่อไปเลยนี่บ่ตันี่โอ้ยแอนติลอนกินสักเกี้ยงเลยน้องขี่กระเดือนไปยังเลยไปยังไปยังไปยังไปนี่ ปลาเค็งอีกแล้วปลาเค็งหน่อยลายเด้ให้กนี่ช่มนมันแทกพี่น้องโอ้โอ้ด้อนอ้อย <laughs> ตัวนี้ con sì, Hai ní mất rồi à Tụi này lo nè <laughs> Bỏ nhanh chắc đi lấy khỉ cái đền Nhi lòn cứ cân <laughs> Thấy bố Thấy <laughs> ไปไเลยมาจับเองมันเสียหมดจับตัวจับตัวเหรอจับตัวคะแนนเหรเห็นปลาปักมานือเลยใส่ของไว้เดี๋ยวต่ปลาเข่งนะเนาะมันจะปลาเข่งว่าปลาเข่งหลายได้หมดแล้วรอนบ่กรอนอีกแล้วมงนี้นี่กระรอน เปิดเลยบุมีเลยขี่เดินปลา,าบ่อนบ่ไิ้งิ่อยู่ได้เซียงปลา จะเอาบ่อได้พี่น้องีเป็นคนงานกระปบแลปลากัได้ชมพี่น้องได้มาขามาแล้วมั้ยมามาพี่น้องกินชมกินเาอืมปากยงปากยง เด้กพะกัญยงมามาพี่น้องกินสมนกันใส่ยพะกัียงมามาพี่น้องมางไหมาเลยเอาเลยกินก่อนเลย เปวปากเนาะไปบ้าป้งเปิ้งคือจะหมักกิน้ทำยังไงทำยังไงนี่น้ำลายไหลน้ำนองเพิ่นผู้ใดเพชรกินน้ำด้เด้อถือน้ำมาน้ำ เพม่อนก็มากินเน่สมเด็จๆแกเหมือนเราบ้าพักกระยงเจ้าฮืมอาจให้ค่ะคุณ่อน้้แต่ปลาเข็งน่อยไปคอยไปเด้อไปเทละคนเดี๋ยวตกเด้ ใส่คองเลยคัได้ปลาเียมังน้องเอาตกระุนะามิเอ้ากระตุกกระกเท้อเฮเอาคนมันมันมันขอมา้มาย้าเดอ้อน้องตีน่นอคลองมาละดูดูด,ด,ดูได้ปลาดุกเอาข้อมาล อัปลาดุกในขั้นกับกับเป็นนี่ปักมือนะปักมือปวดขนาดเลยออดตอนีคนีกินแรงอยู่พี่น้องน้องก็อดอะ้ตอนนี้หลอนเลยปลากินขี่กี่เดือนไปเลยบางนี่บุงตอนนี้ต่อ อ้าวต,ตัวนี้เรียบร้อยตช่นหมเรียบร้อยมันบอกต้มๆเลยนาะต้มๆเลยตัวนี้ใช่ต้มๆพี่น้องตัวนี้ต้มๆปลาเข็งน้อยคือเกาปลาเข็งน้อยโอ้ยถือแต่ปลาเข็งเนาะนี่ทอดกินกับตำมะหงกระเสบปลาเข็งพี่น้องนได้หลายร่างจักมือเลย พอได้กินแรงอยู่เนาะเจ็บบ้างล่ะไปม,มายามเบ็ดบอลจไทายอะไรไปน้องบอลเดีย้ยงเคยใส่ โอ้มียีเอติงอยู่ได้บวกุ้งยันกระปูหลอนล้างุดท้ายแล้วล้างุดท้ายแล้วได้เลยมาลับประคองกุ้งสีให้ฉ่นลองเบิกใหไดกั ยล่างกันเนาะล่างกั่อนยันน่าลราสิมีแต่ไฟล่างปลาล่างก่อนเนาะอ่างล่างก่อนเพราะว่าเปล้่นต้มเนาะเอาจุ่มหนำล่างก่อนเนาะพี่น้องเปลื่นขีต้มกับยันปลาตายก่อนทำอาหบ้านนะบ๊อบกุ้งเปลืองสักก่อนใช้มาเบิ้งวันนี้ได้ไรกันได้เห็นใจเห็นใจเด้์พี่น้องเห็นพ่อ ได้ปลาเค็งจะลายเนาะปลาคอปลาเค็งลายกลัวปลาคอก็ได้ปลาคออนี้เขาชิได้ตอนเป็นปลาคอนแม่นได้พอได้กินไหมปลได้กินแรงอยู่ไปโน่เมื่อวันนี้เขาเขาเป็นงูปลาคอนนะเนาะแน่นเขาชิได้ม่องนั้นละวลายกว่าเนาะเขาใส่เวทกาสลาชิเป็นปลาเค็งเขาได้ปลาเค็งน้อยทีงานเขาพากันดีดีเตรียมเดินกลับบ้านเลย เบ็ดครับก็ได้กูบดแล้วพี่น้องก็าจะเตรียมกลับบ้านแล้ววันนี้ปลานี่เอาเมื่อเทยศได้กินเขาเห็ดปีงบ่เห็ดในได้เด็กๆปีงเลยปีงเนาะปีงจำเจสมเนาะตัวกคยได้หลายเลยเนาะเดี๋ยวพอได้กินเยอะพอได้กินเยอไปกลับบ้านไปเอาคลิปรายการสิได้ล่าอยู่บนนี้เรื่อยๆพี่น้อง เขาอ่อนไปคลิปใหม่ภาพใหม่พ่อกันใหม่เด้กพี่น้องเนาะก็ต้องขอเรือขอบคุณขอบใจพี่น้องทั้งหลายที่เข้ามาติดตามครับ zoom จนจบคลิปกะขอไว้ใจให้พี่น้องได้อยู่ดินแห้งสุขภาพแข็งแรงน่ารำรวยเงินทองปาชีลาก็ไปกะขอฝากช่องน้องสาวมาแล้วมั้ยผ่าช่องจะปอผ่าช่องน้องคนสวัสดีเช้าเด้กพี่น้องแล้วก็ทีมงานเฮาได้พี่น้องทุกคนเนาะทีมงานจับกลุ่มเฮามาละผ่ากช่องเลยฝากช่องกุ้งบอลล่ากัเด้อ กักชอกุ้งปลารจารย์ะสั่งักชกุ้งลาเรก่นเอากิมงานเอาลืมเลยลืมจังคิดไห่ไม่กกันหน่พี่น้องส,บ,บ,าอสบ,บายดีพี่น้อง